ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานเจิมหนังสือ
เป็นวันสำคัญ ที่สุด ของชีวิตการเป็นนักเรียน เมื่อมีนักเรียน ก็ต้องมีครู ทั้งนักเรียนทั้งครู มีหน้าที่ ต้องรับผิดชอบ นักเรียน มีหน้าที่ หมั่นศึกษา หาความรู้ ฟัง คำสอน คำอธิบายของครู รับผิดชอบ งาน ที่ครูได้มอบหมายให้ เพื่อที่จะเอาประสบการณ์ตรง เอาความรู้ จากการทำงาน